แม่จ้านไปแล้ว
สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคน <laughs> ไปแล้วอีแม่มื้อนี้อูกับกุ๊กกิ๊กสิออกไปตลาดเนาะทุกคนสิออกไปตลาดเพื่อไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดจุ่มกินเนาะก็คือมื้อแลงพวกเฮาสามไอ้น้องบ่ฮู้ว่าสิไปจักคนมื้อแลงนี่นะตุ๊กกุ๊กกิ๊กอู้แล้วก็สิน่าจะมีบิ๊กมีอันเดยวนี่แหละไปนำกัน
อ่า
จะไปเฮ็ดจุ่มกินอยู่นาไปกางเต็นท์นอนนาอีกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าเขาน้องตุ๊กเพิ่นตีมื้อนี้แต่ว่าอู้บ่ทันได้ไปช่วยเนาะเพราะว่ามื้อนี้คาเวียกเนาะกุ๊กกิ๊กก็คาเวียกอยู่เฮือนเพราะว่าเฮ็ด
แตะ
หุเฮ็ดคอกเฮ็ดคอกไก่เออเฮ็ดเอาแตะไปอ้อมคอกไก่สินะแล้วอู้กะบ่ได้ไปอันหาน้องตุ๊กแต่ว่ามื้อแลงพวกเฮารวมกันน่าสิพากันไปอ่านอนนาทีแรกตอนพวกเฮาไปนะพวกเฮาเฮ็ดจุ่มเออเฮ็ดดาดกินแต่ว่าไปครั้งนี้
ใกล้ น้อง ทรมาน
ก็คือพวกเราจะบ่เฮ็ดดาดกินเราจะเฮ็ดจุ่มกินเอาเพราะว่ามันจังค่อยสิสบายหน่อยนึงเพราะว่าเฮ็ดดาดกินนั้นโอ้ทรมานแฮงเฮ็ดจุ่มกินนั้นไข่แดงมื้อนี้เราก็เลยสิพาทุกคนไปเบิ่งตลาดลงซานเลยเนาะหลังจากที่คลายล็อกดาวน์แบบแต่บ้านนี้ไปหาบ้านนี้ละสิหนนะแบบว่า
ตอนนี้เปิดเลย
สาม อืมสามารถไปมาหาสู่กันได้เปิดตลาดละแบบว่าสิเป็นแนวเดิมมีคนไปซื้อเออมีคนไปขายเครื่องหลายบ่แนวเดิมแต่ว่าอู้ไปนี่ไปเป็นตอนสวยเนาะคนอาจจะบ่หลายปานเด้อแต่ว่าตอนแลงคนจะหลายอยู่
เต็มเลย
อืมตอนแลงคนเต็มเลยแต่ว่าเฮาสิไปตอนสวยก็ไปเบิ่งกันเนาะว่าตอนสวยสิมีคนหรือว่าบ่มีคนเนาะทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศงามๆอยู่เมืองลองซานนำกันเด้อตอนนี้เฮามาอยู่ที่มาฮอดแม่น้ำซานเนาะมื้อนี้ฝนฝนตกแต่เมื่อวานนี้น้ำน้ำแดงหมดขุ่นหมด
คุณน้อยหนึ่ง
อืมขุ่น
เอาเดินมาบ่ลืมเอาแม่มา
เออ ทุกคนอู้ว่าสิบินโดรนภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เบิ่งเขตนี้เนาะแต่ลืมเอาแมมมา มันบ่ลืมอันเดียวสักอย่างมันบ่แม่นน้องอู่ลองซานนะ มันไม่ใช่อู่นะทุกคนนี่อ่ะเอาเบิ่งภาพบรรยากาศซ้ำนี้ก่อนแล้วเราไปเจอกันอยู่ตลาดวันนี้
ทุกคนทำมาฮอดตลาดแล้ว คนบ่มีหลายทุกคนเลยนี่
มันยังสวยอยู่
ป้าของท้องฟ้าโคตรแม่งงามเลย
เอาโดรนมาว่าสิถ่ายบรรยากาศอยู่แถว
อ้าภาพงาม
ขัวน้ำซานให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าอ้าบ่ได้เพราะว่าอันลืมเอาแมมมา
ป้าขำภาพโคตรงามเลย
ได้บ่
อืม
อ้าวในบ้านเราเนี่ยเอาหมดกลับมาก่อน
เออเฮ้ยจะสี่ห้องที่แม่ได้ เอาไปได้รุ่นนี้ไง ก็นึกว่าเก้าล้านเนี่ยเอาเลย
เราถามแล้ววะ เครื่องจุ่มแด้
แปด เออแปด แปดร้อยสาวเหรียญนี่มาคูณให้อ่ะตอนนี้เงินบาทอ่ะเอาให้เงินเหรียญมันล้านกับ
ตีนไก่ไข่มาเด้อเอ้ย
ล้านกับแปด
ทุกคน
ตีนไก่ร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
อืมมันจะเป็นเครื่องอาหารทะเลทุกคนฮานนี่
อันนั้นหมดกุ้งอะไรหมดแล้วนะ
แปดล้านเก้าล้านเมื่อไหร่เก้าล้าน
เอาตีนไก่ก่อน โอ้เอาตีนไก่ห่อแดเครื่องโล
เราเดินมา ของมวยนั่น
ไก่เครื่องโล อันเจียว อันนี้เป็นเจียวมาล่าเนาะที่แบบนิยมกินอยู่ในลาว
อืม
แซ่บสุดๆเลย
โอ้โหตรงนี้มา
เอาปนกันก็ได้เอาปีกกับตีน
ได้
เออเอาเครื่องโล
เอาแนวละครึ่งว่ะ
เอาแนวละครึ่งวะ
บ่ปนกันนะเครื่องนึง
ปนกันครึ่งนึง ร้านป่ายนะแก้วเฮ้ยแต่มันแน่นหนาในตัวเบิ้งพื้นมันแน่
เงียบ
มันบ่ได้ใส่ไม่ขัดใจ
ไส้กรอกอันนั้นมาเลยกุ๊กกิ๊ก ไส้กรอกไทยหมดเลย เป็นเครื่องมาแต่ไทยหมดเลย
อุ้ยกุ้งอันนี้นะ นี่อยากกิน
เจ้าบ่มีผัวเนาะ กินตัวนี้เอาจังแซ่บ
เออ
ตัวเด้อนี่วะ
นี่
แผ่นหูนี่นะ
เอ้าเคยกินแต่ตัวเต้าหู้ป่าแซ่บ
แต่บ่มัก
อันนี้มากกว่า
เอออันนี้มัน กุ้งอันเดอบ่
อันนี้ อันนี้เป็นแป้งสินะเป็นแป้งแล้วเขาจะปั้นเป็นปูสินะกิ๊ก
กุ้ง
ตัวนี้แซ่บ
นั่นน่ะ
ใช่แล้ว
แก้วเฮ้ยจ้างแม่ถามแม่ว่ามันซื้อคอนแดงไม่ถามมันแปดร้อยสาม
ฮอทดอกไข่เค็ม
มันตัวสั่ง
นี่ทุกคน
มันเลยถามมันว่าเอาสองร้อยมันที่ไทยบ่
เนาะหาน้ำเดียวเนาะ
เอารถไปเลยไปเที่ยว
มีหลายอย่างเลยนี่นะ เอาไปทอดกันเลย ว่าตัวนี้แซ่บ
ตัวนี้แซ่บเอ้ยขำมักตัวนี้
เนี่ย
ไปซะอีก
เออมองกระดอดอันนั้นจะบริขายไปที่อีกเนาะ
เส้นหมี่ก่อนนี่
อันนี้สาวพันแม่พันหนึ่งเหรอ
บ่มีเฮ็ดว่ะเอ้ย
นี่
นี่ตีนมันเป็นอย่างไร
อันนี้สองพัน
อ๋อ
อันนั้นตีนเป็นเดือดำ
ฮัลโหล พักเบิดนะ
อุ้ย
ของเขาเดี๋ยวนี้เอ้ย
ครับ
หกพัน
สองอันพอเนาะ
อืม
<laughs>
เอ้ยทุกคนเอาเพชรอันนี้คักๆแม่เจ้าคือบทซื้อไปขายอะค่ะ
เก้าขาย
อันนี้มันต้องอันนั้นมันต้องคนมันต้องเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้น
นั่นน่ะ
อืมไปเดี๋ยวไล่เงิน
ตัวไหน ตัวไหนตัวอันมันดอกแดงอันสาวพันตัวเขากระล่อนกระแล่นกับเทลหมูอะไร
เออตัวน้อยๆแล้วมันมีใจ
โอ้ยสาวหกพันไปถามเอ้ยตัวเด้อมันมันขายสาวพันบอก
เอ้ยไล่เงินเลยเด้
ถ้ามันขายสาวพันได้ตั้งมันอีก สาวห้า สามสิบห้า สามสิบห้าสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเป็นหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดคูณแปดเป็นเจ็ดสิบ
นี่ทุกคน ไปซื้อเครื่องมาเนาะ
เฮาได้เฮ็ด
ได้ เห็ดเข็มสองถุง อันนี้เป็นน้ำเจียวเนาะ แล้วก็ได้อ่า ตีนไก่ครึ่งกะปิไก่ครึ่งโลเนาะ
ตีนไก่กะปิ
นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อูมาขนาด
แม่น เต้าหู้อู้มากขนาดทุกคน
เต้าหู้ปลา ลูกเต๋า แซ่บ ฮะ เนี่ยเคาน์เตอร์ กี่ใครกี่ นี่ก็คืออันนี้เป็นแจ่วมาล่าเนาะเป็นแจ่วจุ่มจีนนะทุกคนอันนี้เป็นแจ่วจุ่มจีนนี่ วันนี้เราก็สิมาเตรียมอุปกรณ์แบบอันนี้นี่อันนี้ต้องล้างเนาะอันนี้อันนี้ต้องเอาไปกินลูกคุณอันนี้บล้างก็ได้ ตัวตัวนี้ต้องล้างผักล้างตีนไก่แล้วก็ล้างเห็ดเข็มทองเนาะ แล้วก็ตีนไก่นี่ก็ต้องซับให้มันเป็นอ่าถ้าเอาเล็บมันออกเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวล้างผักก่อนเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ ตัวนี้ก็ อืม เข็ม เป็นการแบบ ปาดแบบขี้คร้านสุดๆเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ซื้อ อันนี้ซื้อมาถุงหนึ่งหกพัน นี่ ส่วนนี้เป็นผักของเฮาเนาะ นี่ การล้างผักที่แบบ ขี้คาน ปาดปาดแบบนี้เลยเนาะ เป็นการตัดผักที่แบบขี้คานขนาด มีหลายคนถามนะว่าน้ำบ้านน้องอูนี่จ่ายเดือนละจักพันเนาะก็คือจ่ายเดือนละอ่า เดือนละ จุกกิกน้ำไม่ใช่เดือนละเท่าไหร่กิก
เดือนเจ้าวะ
บทบทเดือนสิบพันกับเดือนห้าพันกีบเนี่ยทุกคน
เดือนห้าพันที่ตอนนั้นเด็ก
เดือนห้าพันเดี๋ยวนี้สิบพันละติเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะ
สิบพันกีบก็ตกประมาณอ่า
สาว
เอ้ยว่าสร้างมาสี่สิบกว่าบาทแหละทุกคนต่อเดือนใช้หลายใช้น้อยบุกเกี่ยวทุกคนเนาะ
เออ ต้องได้เสียสภาพ ไปเอ้ยเปิดหมดมือหมดมือกระสิบพันกีบอยู่หันแหละ
เอาเอาไป กระเจาะมาไป
กระเสาะวะ
ใส่แล้วบ่มีกระเซาะก็เอาซามมาก็ได้
อืม
ไม่มีอันเดียววะ
เป็นแบบรูปอันนั้นน่ะ
ไปพิมพ์ นี่ด่างของผัก
เพราะว่าผักฮานนี่บ่ห้ามเจ้าก็ยังเอา
ตัวงามมันมีมันเป็นสารเคมีกุ๊กกิ๊ก ตัวนี้แหละเลิศเลิศสุดแล้ว
ตัวเดียวขี้ลายบ่มีเคมีเนาะ
นี่แล้ว ตัวเดียวที่มันมีแมงกัดแสดงว่ามันบ่มีเคมี
บ่มีเคมี อุ้ยตัวนี้ก็เต็มเลยไอ้คำ
เออดึงทิป
อ้าบักแก่ๆก็ยังเอามา
อ่ะเสียดายนะ เอาอันนี้ที่ที่ดึงทิมก่อน
ตัวนี้แด้
อันนี้กระทิม อันนี้กระทิม กระทิม
น้องอูนี่มีได้เลย แต่งกินให้แม่ย่ากับบุเป็น <laughs>
ดีแต่บุญแม่ยาเนาะ
เออยังบ่มีแม่ย่า ผักอันนี้แซ่บเด้ออันนี้
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคิดว่าถ้าผู้ใดที่มาเป็นแฟนไอ้คำนี้ต้องเป็นคนที่ ระดับเด้อ
บ้า
<laughs> ต้อง
ต้องบ้าเท่านั้นบ่บ้าบ่ได้
<laughs> ทำไมเธอเอาความจริงมาพูดเล่นอย่างนี้
เพราะว่าคนหน้าตาดีคนนิสัยดีบ่บ้าอ่าเป็นคนปกติจะเข้ากับไอ้คำบ่ได้เด็ดขาด
ไปแล้ว ต้องบ้าเท่านั้น อืม นี่ เตรียมโตไปนอนป่านะคะทุกคน แต่ก่อนเขากับบุพันบุเคยพากันไปนอนป่าเนาะกีเนาะ
ไอ้ตัวให้มาละเคยเลย
เออตัวมาแล้วพาตัวไปอันไปปิกนิกละ บรรยากาศโคตรได้เลยเนาะเขาไปตามกันหลายๆคนนะเนาะแล้ววันนี้พวกเขาวันนี้หลังจากนี้พวกเขาก็เลยแบบ
ปิกนิกตลอดเลย
ปิกนิกตลอดเลย
เขาเก็บดีแค่
นี่ ตีนไก่
อุปกรณ์
แล้วก็
ทกขี้เหงื่ออันนี้
เครื่องเนาะที่เราจะเอาไปมันประมาณนี้เนาะเตรียมไว้ แล้วก็ เอาน้ำ น้ำซีอิ๊วไปด้วย
หายใส่ถุงแล้วแม่อันนี้
โอ้ตายจุ่ม ผมหมดแก้วน้ำซีอิ๊วไปได้แล้วก็
เป็นขนอเอาขนอเอาอะครับ
ขนมขนมไม่ต้องค่อยเอาเนาะ
อืม
ตัวเก่ากันยังอยู่เอาตัวเก่าไป นี่ประมาณนี้เนาะเครื่องที่เราจะเอาไปกินเมื่อแรงนี้ไปเจอกันอยู่อยู่นะเพราะว่าไม่คลิปทั่วเดี๋ยวฮะแล้วแม่นไปเอาอยู่เฮือนน้องกุ๊กกิ๊กไม่ไม่ไม่ ไม่ที่พ่อกุ๊กกิ๊กทิมมาเทนะนะแล้วเขาไปเล่าไปเล่าเฮ็ดไม่ทั่ว
เอ อสิเอ็ด
<laughs> ประหยัดงบทุกคน
งบ
ประหยัดงบ
โควิดเป็นเหตุ
<laughs> ประมาณประมาณสี่ห้าโมงพู้นแหละพวกเขาจะค่อยสิเข้าไปนาเพราะว่าคันเข้าไปแบบว่าตอนอัน ตอนอันแบบค่ำไหลเราก็สิบ่ได้ภาพบรรยากาศงามๆหั้นนะเราต้องเข้าไปแบบอันนั้นเราต้องอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวไปก่อนบ่แม่นอาบน้ำแต่งตัวสิไปอาบน้ำอยู่นาหรืออาบอยู่เฮือน
น้ำอยู่หนากะคักอยู่เด้
อาบอยู่นาว่ะอาบอยู่นามันอาบบ่ได้เต็มที่เนี่ยแบบ
เนาะ
ซัวซีตักน้ำขึ้นมาได้ซัวซีอันเดียวเนาะทุกคนอ่ะทุกคนเนาะคลิปวิดีโอนี้อู้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนก็ไลค์ก็แชร์ก็ subscribe เป็นกำลังใจอู้คลิปต่อไปเด้อช่วงนี้แบบ โบได้ไปที่เรือเอาเทเอาว่าค่ะนะก็เลยแบบได้แต่เฮ็ดคลิปอยู่ไงให้ทุกคนเบิ่งเนาะก็หวังว่าทุกคนจะมักคลิปนี้เนาะบ๊ายบาย